No, open your eye. น้ำล้างมือพี่น้อง สวัสดีจ้าท่านผู้ชมจ้ามาพ้อกับ Fat John กินแซ่บโชว์เนาะจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้จอนก็เลยก็เฮ็ดเมนูแซ่บๆสู่พี่สู่น้องกินเนาะจ้า มื้อนี้เฮามีเล็กใส่มือ <laughs> ผัดเส้นหมี่เหลืองจ้ะพี่น้องจ้า ส้มตำป่า ถั่วงอกเนาะจ้ะพี่น้อง ไก่ย่างเป็นโตๆพี่น้อง อุ้ยนี่พุ่นนะ เอาปีกก่อน มาพี่น้องจ้า เริ่มเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้า มากินนำเล็กเนาะจ้า จับพี่น้อง ปีกไก่ แซ่บพี่น้องจ๋า นัวเข้ากันดีดี เบิ่งเด้อ มื้อนี้เล็กสิกินทันฝรั่งบ่ ตำปลากับบักหุ่ง เอาบักหุ่งใส่ถั่วงอกซื่อๆนี่พี่น้องจ๋า อร่อยบ่ เผ็ดบ่ บ่เปรี้ยวใส่บักนาวพี่น้อง หูบักนาว ค่ะ น้องคนละไก่ไหม โอ้ไก่เฮาเป็นตัวๆเลย
Bye.
เอาขาได้พูดละขา You that leg I'm this leg <laughs> leg
Bye.
ได้เอาขา
Bye. Bye.
พี่น้องโอ้
Bye.
น้องพี่น้องน้อง หวานครับ ผัดหมี่เหลืองเฮาผัดใส่กระเทียมซื่อๆพี่น้องจ้าผัดใส่กระเทียมเจียวกระเทียมเจียวหอมๆครับแซ่บบ่กินบ่ปากบ่เว้า ครับกระดาษเบิ่งผู้ใดมักกินหนังไก่พี่น้องเลือกกินมักกินหนังไก่ทอดหนังไก่ก็กินเกรียมเข้ากันดีๆได้ล่ะ
Oh.
<laughs>
Tim. Tim.
Open your eye แต่ No, open your eye. Open your eye. <laughs> น้ำล้างมือกลายเป็นน้ำล้างตา Open your eye. Like this. No. ภาวะฉุกเฉินไม่นั่ง แซ่บพี่น้อง You naughty.
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ้า เสร็จหรือยัง
Better. Better.
อยู่ไม่ดี not careful
Better.
เอ้ย พี่น้องจ๋า
เยอะไปเลย
ฉีกไก่ ไก่กระเด็นเข้าตา
เอ๊ะ เดี๋ยว
บอกไปโอ้ยเขิกข้ามเข่าพี่น้อง ไก่แซ่บๆพี่น้องจ๋า หนังไก่มันๆ ผู้ใดบ่มักหนังไก่ เล็กมักหนังไก่พี่น้องจ๋า ครับ โอ้ย เสียงลูกชายก็มาแล้วเด้อพี่น้อง คุ้มเปิดประตูเปิดบ่ได้ อู้ พี่น้อง แซ่บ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  อู้ย หยม โอ้ย โอ้ย มื้อใดจะได้กลับเมืองไทยพี่น้องจ้า คิดฮอดบ้าน คิดฮอดอีพ่ออีแม่แล้วเด้อจ้า <coughs> จะพาฝรั่งไปกินส้มตำ กินแนวแซ่บๆ ไปกินต้มอึ่ง <laughs> เข้ากันดีดีพี่น้องจ๋า ผัดหมี่เฮา ผัดหมี่เหลือง หอมกลิ่นกระเทียมเจียว เข้ากันดีดีกับส้มตำ
Stories.
พี่น้องจ๋า เอ้ย หนังไก่ แซ่บๆ เด้อนี่ หนังไก่พี่น้องจ๋า เล็กมักใส่อัน เครื่องอันปรุงไก่เป็นโตๆ ไหมจ้ะพี่น้อง หอมๆ เอิ้นสไปซ์อีหยัง มิกซ์สไปซ์นะ หายใจ
Yeah.
กั้นหายใจอยู่ แซ่บแฮงหมอเนี่ย กินไปได้ก็แซ่บคือเก่าเนาะพี่น้องจ้า เอาเลยพี่
Ooh.
จัดการเลยพี่ บูคุณนะ โอ้ หย่อยย่ำยาง หย่อยโปกโปกโปกเอ้ยหาผักกันเปื่อนมาให้แน่พี่น้องจ้า โอ้ เอากินโลด หาแนวอ่ะ แซ่บๆกันนะแล้วโอ้ยตูดไก่ นี่แนวแซ่บ
Bum, bum,
<laughs> พี่น้อง
bum, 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 bum. Bum, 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 bum.
ตูดไก่ แนวแซ่บ กินบ่ตูดไก่
Whoever.
เห็นบ่พี่น้องจ๋าบ่ฮู้จักแนวแซ่บอย่าให้ลองเด้อพี่น้อง ลองแล้วเดี๋ยวติดใจ เดี๋ยวเฮาบ่ได้กิน <laughs> You can
Ah, yeah. Bum,
You can change your mind.
bum,
You can change your mind.
bum, whoever, bum, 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 Apple.
<laughs> ฝรั่งกินทุกอย่างยกเว้นตูดไก่
But,
โอ้ยบ่ฮู้จักแนวแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เลยกินเลยพี่น้องจ๋าเพิ่นรุ่น
There, you, where is it? U,
หวานเกินไป
U, U,
เอาบ่
B, U,
เอาย่อย พี่น้องโอ้ย หงายหลังทวนพี่น้อง ปุ่มคำใหญ่ๆ ปุ่มคำใหญ่ๆแงนขึ้นฟ้าหงายหลังทวน บ่เคยเห็นครับพี่น้องหวานหวาน ฝรั่งคุยหาส้มตำแล้ว เส้นหมี่เฮาพี่น้อง อู้ จั่งใดเนาะบัดนี้ <laughs> ย่อยยำยางซะบ่บัดนี้ <laughs> ควักแล้วก็ควักอีก ควักแล้วก็ควักอีก <laughs> โอ๊ย มันบ่เป็นม้วนให้เล็กพี่น้อง
T,
<laughs>
U, W, S,
อืม อืม
Play, play.
ครับ ซดน้ำจักหน่อย โอ้ย คุณชาย มือนี่เอาไว้เฮ็ดหยัง มือนี่ก็แกะโลดไป <laughs> เท้ามือเดียว ครับ เอา <laughs> บักถั่วเฮาพี่น้อง โอ้ย พี่น้องจ้า เล็กแซ่บแฮง ทั้งแซ่บ ทั้งเผ็ด กินคำนี้เล็กก็สิไปแล้วเด้อพี่น้องจ้า คำนี้เล็กก็สิไปแล้วเด้อพี่น้องจ้า พี่น้อง เล็กก็กินอะโวคาโดแล้วพี่น้องจ้า แต่พี่น้องจ้า ลูกมาใช่มาแล้ว มาคลิปนี้ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ Subscribe บ๊ายบาย ไปแล้วพุ่น
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic.